เอาละครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ผมจะมาเลือก ห้า อันดับน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ผมชื่นชอบนะ อันนี้เป็นการจัดอันดับนะครับ ส่วนตัวนะครับ ใช้งานแล้วเกิดความชอบนะครับ เป็นการส่วนตัวนะครับ ก็จะจัด ห้า อันดับให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้งานกันดูนะ อันดับที่ ห้า นะครับ ผมยกให้ IDEMITSU นะครับ irg เจ็ด นะครับ ตัว สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวนี้นะครับจะมีค่ามาตรฐาน เอ พี ไอ นะครับ เอส เอ็น นะครับ แล้วก็ เจ เอ เอส โอ เป็น เอ็ม เอ ทู นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ค่า Flash Point นะครับ สูงถึง สองร้อยห้าสิบ นะ อุณหภูมิที่ สี่สิบ องศานะครับ ถือว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่ไหลเร็วไปทางกลางนะครับ คือการปกป้องก่อนสตาร์ทเนี่ยจะเป็น feel ประมาณนั้นเลยนะครับ คือไม่ต้อง warm นานนะครับ warm นิดเดียวนะครับ ไม่ คือสตาร์ทรถปุ๊บ เดินปิดประตูบ้านออกมาซัดได้เลย ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ อืม การรักษาความข้นหนืดเนี่ย ตอนเครื่องยนต์ทำงานร้อน หนึ่งร้อย องศาขึ้นไปอะนะครับ ผมว่าค่อนข้างรักษาได้ดีนะ เพราะว่าตัวนี้ก็ใช้ในสนามแข่งนะครับ อืม แล้วก็ตัว Viscosity Index เนี่ย ก็หมายถึงว่า อ่า ค่าเฉลี่ยนะครับ จาก สี่สิบ องศาถึง หนึ่งร้อย ประมาณเนี้ยนะครับ เขารักษาความแตกต่างได้ได้ดีนะครับ ก็คือมันไม่ได้แปรผันมากนะครับ รักษาแบบความข้นใสข้นหนืดเนี่ยได้ดีมากนะครับ ก็คือมันก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวอายุการใช้งานก็ค่อนข้างสูงนะครับ เสื่อมสภาพช้าเป็นกรดช้านะครับ อืม ตัวเนี้ยผมก็ได้ใช้งานคือเป็นหมื่นโลอะง่ายๆนะครับ แล้วก็มีรีวิวตัวเต็มของเขาอยู่นะครับ สามารถไปดูได้นะครับ ตัวเนี้ยผมก็ยกให้เป็นอันดับ ห้า นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องที่น่าใช้ตัวหนึ่งเลยนะ ก็ใครเคยใช้ตัวนี้แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ว่าใช้ไปเท่าไหร่ใช้ไปยังไงดีไม่ดีอย่างไรนะครับ ก็คุยกันได้นะครับ ตัวเนี้ยผมกล้าบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในห้าที่ผมชื่นชอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะ